สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่กล่องเรื่องเล่า ในวันนี้เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ทั้งใกล้ชิดและซับซ้อนระหว่างสองชนชาติ เพื่อนเคยสงสัยไหมว่าทำไมวัฒนธรรมของเราสองชาติถึงมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่ง ทั้งภาษา ศิลปะ และราชสำนัก เรื่องราวต้องย้อนไปนับพันปี สู่ยุคที่จักรวรรดิขอมเรืองอำนาจสูงสุด เมืองพระนครคือศูนย์กลางของอารยธรรมที่แผ่อิทธิพลครอบคลุมดินแดนส่วนใหญ่ในอุษาคเนย์รวมถึงดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ในเวลานั้นเองที่กลุ่มคนไทยเริ่มสร้างบ้านแปลงเมืองอย่างสุโขทัย ซึ่งรับเอาอิทธิพลความเชื่อ รูปแบบการปกครอง และศิลปะวิทยาการหลายอย่างมาจากขอม เราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านกัน แต่เราอาจเปรียบได้กับญาติที่เติบโตมาด้วยกัน เรียนรู้จากกันและกัน แต่ในความสัมพันธ์ฉันญาติก็มักจะมีความกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่ออาณาจักรสุโขทัยและต่อมาคืออยุธยา เริ่มแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่จักรวรรดิขอมเริ่มอ่อนแอลงด้วยปัจจัยภายในหลายอย่าง การขยายอำนาจของอยุธยาจึงเริ่มส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพของเมืองพระนคร นี่คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวแรกที่ไม่ใช่แค่การแย่งชิงอำนาจ แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะจากผู้รับอารยธรรม มาเป็นผู้ท้าทายอำนาจเดิม จามปะกากันทางทหารเริ่มเกิดขึ้น และนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่จะกลายเป็นบาดแผลลึกในความทรงจำของชาวกัมพูชาในเวลาต่อมา แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า บริบทของโลกในยุคนั้น การทำสงครามเพื่อขยายอำนาจ และแสดงบารมีของกษัตริย์ ถือเป็นเรื่องปกติ การมองเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยสายตาของคนปัจจุบันเพียงอย่างเดียว อาจทำให้เราพลาดความเข้าใจในแรงขับเคลื่อนของผู้คนในยุคนั้นไปอย่างน่าเสียดายทำให้เราอาจเกิดความไม่เข้าใจและอคติเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว แทนที่จะเห็นภาพรวมการเปลี่ยนผ่านของโลกที่เริ่มมีผลกระทบต่อกันและกัน
เป็นคำถามที่น่าสนใจว่า จากจุดที่เป็นศูนย์กลางแห่งอารยธรรม นครธมที่เคยยิ่งใหญ่ กลับต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เปลี่ยนไปตลอดกาลได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะพูดถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของสองชาติ นั่นคือการล่มสลายของเมืองพระนคร และการพังงาดขึ้นมาของอยุธยาในฐานะมหาอำนาจใหม่ของภูมิภาค ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า กองทัพของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาแห่งอยุธยา ได้ยกทัพเข้าตีนครธมได้สำเร็จในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ครั้งยิ่งใหญ่ กองทัพอยุธยาไม่ได้กลับไปมือเปล่า แต่ได้กวาดต้อนผู้คน ทั้งช่างฝีมือ ปราชญ์และราชวงศ์ รวมถึงทรัพย์สมบัติ และคัมภีร์ต่างๆ กลับไปยังอยุธยาเป็นจำนวนมาก
ในมุมมองของประวัติศาสตร์ไทย นี่คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และวิทยาการให้กับอาณาจักรอยุธยาทำให้ราชสำนักสยามมีความซับซ้อนและยิ่งใหญ่เทียบเท่าอารยธรรมของโบราณ แต่หากเราลองเปลี่ยนมุมไปมองจากฝั่งกัมพูชา นี่คือความทรงจำที่เจ็บปวด คือการสูญเสียครั้งประวัติศาสตร์ ที่ทำให้พวกเขาต้องย้ายเมืองหลวงหนีลงมาทางใต้ และเข้าสู่ยุคที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า ยุคมืดของกัมพูชา เรื่องเล่าจากฝั่งไทยอาจมองว่านี่คือการแสดงแสนยานุภาพ แต่สำหรับชาวเขมร มันคือจุดเริ่มต้นของการถูกครอบงำจากเพื่อนบ้านที่เคยเป็นเหมือนน้องนุ่งมาก่อน ความรู้สึกซับซ้อนนี้เองที่ถูกส่งต่อผ่านเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ของพวกเขาจากรุ่นสู่รุ่น และมันจะกลายเป็นเชื้อไฟของความขัดแย้งในอีกหลายร้อยปีต่อมา อย่างที่เราคาดไม่ถึง
คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างผู้มีอำนาจสองฝ่ายไหมครับ นั่นคือชะตากรรมของกัมพูชาตลอดหลายร้อยปีหลังจากยุคเมืองพระนครล่มสลาย หลังจากที่ศูนย์กลางอำนาจเดิมถูกทำลาย กัมพูชาก็ตกอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอ และต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสองทิศทาง ทางทิศตะวันตกคือสยาม รัตนโกสินทร์ซึ่งมองกัมพูชาเป็นรัฐในอารักขา หรือประเทศราชที่ต้องส่งเครื่องบรรณาการและยอมรับอำนาจ ส่วนทางทิศตะวันออกคือเวียดนาม ที่กำลังขยายอิทธิพลลงมาทางใต้ และมองกัมพูชาเป็นบันไดในการขยายอำนาจเช่นกัน กัมพูชาในยุคนี้จึงเปรียบเสมือนสนามประลองกำลังของสองมหาอำนาจภูมิภาคอย่างแท้จริง การเมืองภายในของกัมพูชาก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เจ้านายเขมรต่างแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย บางกลุ่มนิยมสยาม บางกลุ่มนิยมเวียดนาม เพื่อหวังจะดึงอำนาจจากภายนอกมาค้ำจุนบัลลังก์ของตนเอง
สยามและเวียดนาม ต่างก็ใช้ยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันในการควบคุมกัมพูชา สยามมักจะใช้วิธีแทรกแซงทางการเมือง แต่งตั้งกษัตริย์ที่ฝักใฝ่ตน และคงวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ ตราบใดที่ยังยอมรับอำนาจสูงสุดของสยาม ในขณะที่เวียดนามพยายามอย่างยิ่งที่จะผนวกกัมพูชาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตน มีการบังคับให้ชาวเขมรเปลี่ยนไปใช้ธรรมเนียมแบบเวียดนาม ซึ่งสร้างความเกลียดชังและความขมขื่นอย่างมาก เหตุการณ์ที่รู้จักกันดีในชื่อ อานามสยามยุทธ คือสงครามตัวแทนที่สู้รบกันบนแผ่นดินกัมพูชา เป็นเวลายาวนานกว่า สิบ ปี สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ตกลงที่จะให้กัมพูชามีกษัตริย์สององค์ และส่งบรรณาการให้ทั้งสองฝ่าย สถานะรัฐอารักขาร่วมนี้ แม้จะทำให้สงครามสงบลงชั่วคราว แต่มันก็ตอกย้ำถึงชะตากรรมของชาติที่ไร้ซึ่งอำนาจต่อรองอย่างแท้จริง และสภาวะเช่นนี้เอง ที่เปิดประตูให้มหาอำนาจรายที่ สาม ก้าวเข้ามา
ในขณะที่สยามและเวียดนามกำลังวุ่นอยู่กับการแย่งชิงอิทธิพลในกัมพูชา มหาอำนาจจากอีกซีกโลกหนึ่งก็ได้เดินทางมาถึง คลื่นแห่งการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกกำลังซัดสาดเข้ามาในอุษาคเนย์ และผู้เล่นคนสำคัญในเกมนี้ก็คือ ฝรั่งเศส ในตอนนี้เราจะมาดูกันว่า การมาถึงของฝรั่งเศส ได้เปลี่ยนโฉมหน้าความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาไปตลอดกาลอย่างไร ฝรั่งเศสเริ่มจากการเข้ายึดครองเวียดนามตอนใต้ และค่อยๆ ขยายอิทธิพลเข้ามาในกัมพูชา พวกเขามองเห็นโอกาสในความอ่อนแอของราชสำนักเขมร ที่กำลังระส่ำระสายจากการถูกขนาบข้าง ในที่สุด ฝรั่งเศสได้ยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธแก่ นักองค์ราชาวดี หรือพระนโรดม กษัตริย์กัมพูชาในขณะนั้น นั่นคือการเข้าเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส เพื่อแลกกับการค้ำประกันเอกราช ให้พ้นจากอิทธิพลของสยามและเวียดนาม
สำหรับกัมพูชา นี่คือการหนีเสือปะจระเข้ แต่เป็นทางเลือกเดียวที่พอจะทำให้ชาติของตนยังคงอยู่รอด ส่วนสำหรับสยาม นี่คือการท้าทายอำนาจที่มีมาอย่างยาวนานโดยตรง ฝรั่งเศสไม่ยอมรับแนวคิดเรื่องรัฐบรรณาการแบบเดิมๆ พวกเขานำแนวคิดเรื่องรัฐชาติ และเส้นเขตแดนที่ชัดเจนแบบตะวันตกเข้ามาใช้ และเริ่มบีบให้สยามยอมรับอำนาจของตนเหนือกัมพูชาอย่างเด็ดขาด จุดแตกหักสำคัญคือวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาปิดอ่าวไทย และบีบบังคับให้สยามยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงทั้งหมด รวมถึงยอมรับว่ากัมพูชาอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศสโดยสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้นของการขีดเส้นแบ่งเขตแดนสมัยใหม่ ที่จะสร้างปมปัญหาใหม่ๆตามมาอีกนับไม่ถ้วน
คุณเคยดูแผนที่ประเทศไทย แล้วรู้สึกว่าตรงหน้ามขวานมันดูแหว่งๆไปไหมครับ ความรู้สึกนั้นเชื่อมโยงโดยตรงกับเหตุการณ์ที่เราจะคุยกันในตอนนี้ หลังจากวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ฝรั่งเศสยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น พวกเขายังคงใช้วิธีทางการทูตและการทหารกดดันสยามอย่างต่อเนื่อง เพื่อเรียกร้องดินแดนที่พวกเขาอ้างว่าเคยเป็นของกัมพูชามาก่อน ในที่สุด สยามก็ต้องยอมยกดินแดนมณฑลบุรพา ซึ่งประกอบด้วยเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศสในปีพศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ เพื่อแลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมถอนทหารออกจากจันทบุรี และยอมแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมบางข้อ การแลกเปลี่ยนครั้งนี้สร้างแผลเป็นที่แตกต่างกันในใจของคนสองชาติ
สำหรับฝั่งไทย เหตุการณ์นี้ถูกจารึกในประวัติศาสตร์กระแสหลัก ในฐานะการเสียดินแดน เป็นความเจ็บปวดจากการถูกมหาอำนาจตะวันตกรังแก และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวาทกรรมชาตินิยม ที่สอนให้คนไทยรักชาติ และหวงแหนแผ่นดิน เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก แต่ในมุมมองของกัมพูชาและฝรั่งเศส นี่ไม่ใช่การเสียดินแดนของสยาม แต่เป็นการได้ดินแดนคืนของกัมพูชา ดินแดนเหล่านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมมาก่อน และสยามได้ปกครองในฐานะเมืองขึ้นเท่านั้น การกระทำของฝรั่งเศสจึงถูกมองว่าเป็นการทวงคืนความยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ ให้กับชาติที่อ่อนแอกว่า แนวคิดที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนี้เอง คือรากฐานสำคัญของความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน เส้นเขตแดนที่ถูกขีดขึ้นใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงเส้นบนแผนที่ แต่มันได้ขีดแบ่งความรู้สึกและอารมณ์ของคนสองชาติออกจากกันอย่างชัดเจน เรื่องราวของดินแดนที่เสียไปดูเหมือนจะจบลงตรงนั้น แต่ประวัติศาสตร์มักมีจุดพลิกผันเสมอ เมื่อโลกก้าวเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง โอกาสที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับประเทศไทย ในช่วงต้นสงคราม ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับนาซีเยอรมนีในยุโรปทำให้สถานะของรัฐบาลฝรั่งเศสในอินโดจีนสั่นคลอนอย่างหนัก รัฐบาลของจอมพลปพิบูลสงครามในขณะนั้น ซึ่งมีนโยบายชาตินิยมเข้มข้น และต้องการเรียกร้องดินแดนที่เสียไปคืน จึงมองเห็นนี่เป็นโอกาสทอง ประเทศไทยได้ยื่นข้อเรียกร้องไปยังฝรั่งเศสให้คืนดินแดนพระตะบอง เสียมราฐ และดินแดนอื่น ๆ ที่เคยเสียไป แต่เมื่อฝรั่งเศสปฏิเสธจึงนำไปสู่กรณีพิพาทอินโดจีน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ สงครามไทยฝรั่งเศสในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ด้วยการไกล่เกลี่ยของจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งเป็นมหามิตรของไทยในขณะนั้น ทำให้ฝรั่งเศสจำต้องยอมลงนามในอนุสัญญาสันติภาพที่โตเกียว และยินยอมคืนดินแดนดังกล่าวให้กับประเทศไทย การได้ดินแดนคืนครั้งนี้สร้างความปิติยินดีให้กับคนไทยอย่างมหาศาล มีการสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อรำลึกถึงชัยชนะครั้งนี้ แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะ ซึ่งมีไทยและญี่ปุ่นอยู่ด้วย ฝ่ายสัมพันธมิตรผู้ชนะสงคราม โดยเฉพาะฝรั่งเศสและอังกฤษ ได้บีบให้ไทยต้องคืนดินแดนทั้งหมดที่ได้มาระหว่างสงครามกลับสู่สถานะเดิม ดินแดนพระตะบองและเสียมราฐจึงกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของกัมพูชาอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเก้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็วนี้ ได้ทิ้งร่องรอยความรู้สึกที่ซับซ้อนไว้เบื้องหลังสำหรับไทยคือความรู้สึกเกือบจะได้คืนแล้ว ส่วนสำหรับกัมพูชา คือการตอกย้ำว่าชะตากรรมของพวกเขายังคงถูกกำหนดโดยมหาอำนาจจากภายนอกอยู่เสมอ
ในตอนนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม นั่นคือยุคสงครามเย็น โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วชัดเจน คือค่ายเสรีประชาธิปไตยที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และค่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตและจีน ประเทศไทยในยุคนั้นเลือกข้างอย่างชัดเจน เรากลายเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของสหรัฐในภูมิภาค เป็นที่ตั้งของฐานทัพ และเป็นปราการด่านหน้าในการต่อต้านการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ แต่ในทางกลับกัน กัมพูชาซึ่งได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสโดยสมบูรณ์ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ภายใต้การนำของเจ้านโรดมสีหนุ กลับเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่แตกต่างออกไป พระองค์ทรงดำเนินนโยบายเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เพื่อพยายามรักษาสมดุล และเอาตัวรอดจากเกมการเมืองของมหาอำนาจ
นโยบายที่แตกต่างกันสุดขั้วนี้เอง ที่สร้างความหวาดระแวงระหว่างสองประเทศ รัฐบาลไทยในยุคนั้นมองว่าการเป็นกลางของกัมพูชา เท่ากับเป็นการเปิดทางให้คอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะจากเวียดนามเหนือและจีนเข้ามามีอิทธิพล ซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทย ความสัมพันธ์ทางการทูตตกต่ำลงอย่างมาก มีการกล่าวหากันไปมาผ่านสื่อของรัฐอยู่บ่อยครั้ง เจ้านโรดมสีหนุเองก็ทรงมองว่าไทยเป็นลูกน้องของอเมริกา ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของชาติตะวันตก และอาจเป็นภัยต่อเอกราชของกัมพูชาได้ทุกเมื่อ บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจนี้ดำเนินไปท่ามกลางสงครามเวียดนามที่กำลังคุกรุ่นอยู่ข้างบ้าน มันได้ปูทางไปสู่ความขัดแย้งครั้งสำคัญที่สุดในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งไม่ได้สู้กันด้วยกองทัพ แต่สู้กันด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และกฎหมายบนเวทีโลก นั่นคือกรณีพิพาทปราสาทพระวิหาร
คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าของสิ่งหนึ่งเป็นของเรามาตลอด แต่แล้ววันหนึ่งกลับมีคนนำเอกสารมายืนยันว่ามันเป็นของเขา ความรู้สึกแบบนั้นคงใกล้เคียงกับสิ่งที่คนไทยจำนวนมาก รู้สึกเกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหาร ปราสาทหินโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับกัมพูชา ในทางภูมิศาสตร์ ตัวปราสาทตั้งอยู่บนแผ่นดินฝั่งไทยอย่างชัดเจน แต่ปัญหาเริ่มต้นขึ้นจากแผนที่ที่จัดทำโดยฝรั่งเศสในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการปักปันเขตแดนในยุคล่าอาณานิคม แผนที่ฉบับดังกล่าวได้ลากเส้นเขตแดนให้ปราสาทพระวิหารเข้าไปอยู่ในฝั่งกัมพูชาของฝรั่งเศส ซึ่งฝ่ายสยามในขณะนั้นไม่ได้ทักท้วงอย่างเป็นทางการ อาจจะด้วยความเข้าใจผิดหรือเหตุผลทางการเมืองอื่นๆก็ตาม
เวลาผ่านไปนานหลายสิบปี
จนกระทั่งกัมพูชาได้รับเอกราช ปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือปราสาทก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์โดยใช้หลักฐานคนละชุด ฝ่ายไทยใช้หลักสันปันน้ำตามธรรมชาติเป็นหลัก ส่วนกัมพูชาใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้น และได้รับการยอมรับโดยพฤตินัยจากฝ่ายไทยในอดีตเป็นหลักฐานสำคัญ ในที่สุดเมื่อการเจรจาไม่ได้ผล กัมพูชาภายใต้การนำของเจ้านโรดมสีหนุ ได้ตัดสินใจยื่นฟ้องประเทศไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง การต่อสู้ในศาลโลกดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทนายของทั้งสองฝ่ายต่างนำเสนอหลักฐานและข้อโต้แย้งทางกฎหมายอย่างเต็มที่ และแล้วในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า คำพิพากษาที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย ก็ได้ถูกอ่านออกมา
ในตอนนี้เราจะมาถึงช่วงเวลาที่เปรียบเสมือนจุดเยือกแข็งในความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกได้มีคำพิพากษาด้วยคะแนนเสียง เก้า ต่อ สาม เสียง ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และสั่งให้ประเทศไทยต้องถอนกำลังทหารหรือตำรวจออกจากบริเวณปราสาท และคืนวัตถุโบราณที่อาจเคลื่อนย้ายออกไป คำตัดสินนี้สร้างความรู้สึกช็อกและไม่พอใจอย่างรุนแรงในสังคมไทย รัฐบาลจอมพลสฤษดิ์เพรับเมียแถลงการไม่ยอมรับคำตัดสิน แต่ในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติ ประเทศไทยก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามเพื่อรักษาหน้าตาในเวทีระหว่างประเทศ มีการชักธงไทยลงจากยอดปราสาท และส่งมอบพื้นที่ตามคำสั่งศาล ท่ามกลางบรรยากาศของความโศกเศร้า และคับแค้นใจของคนไทยในยุคนั้น คำพิพากษาของศาลโลกได้ทิ้งมรดกที่ซับซ้อนไว้เบื้องหลัง สำหรับกัมพูชา นี่คือชัยชนะทางกฎหมายครั้งประวัติศาสตร์ เป็นการยืนยันอธิปไตยของชาติเล็กๆ ที่สามารถต่อกรกับชาติที่ใหญ่กว่าได้บนเวทีโลก แต่สำหรับไทย คำว่าเขาพระวิหารได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดจากการเสียดินแดนอีกครั้ง และกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ถูกกลุ่มชาตินิยมหยิบยกขึ้นมาปลุกกระแสได้เสมอ แม้ว่ารัฐบาลไทยจะปฏิบัติตามคำสั่งศาล แต่ก็ยังคงสงวนสิทธิ์ในการทวงคืนในอนาคต และที่สำคัญคือศาลตัดสินเฉพาะตัวปราสาท แต่ไม่ได้ชี้ชัดเรื่องเส้นเขตแดนโดยรอบพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ทำให้พื้นที่ทับซ้อนยังคงเป็นปัญหาที่ค้างคาอยู่ เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุขึ้นมาอีกครั้งในอนาคต ซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆในอีกเกือบ ห้าสิบ ปีต่อมา
ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กัมพูชาต้องตกอยู่ภายใต้ฝันร้ายที่โลกไม่เคยลืม เมื่อกลุ่มเขมรแดงภายใต้การนำของพลปตเข้ายึดอำนาจในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบแปด และเปลี่ยนแปลงประเทศให้กลายเป็นทุ่งสังหาร มีการสังหารหมู่ชาวกัมพูชาไปนับล้านคน คำถามที่สำคัญสำหรับเราก็คือ ในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านกำลังลุกเป็นไฟ ประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านติดกัน มีท่าทีและนโยบายอย่างไร นี่เป็นช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนอย่างยิ่งสำหรับนโยบายต่างประเทศไทย ในช่วงแรก รัฐบาลไทยยังคงมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเขมรแดง แต่เมื่อความโหดร้ายทวีความรุนแรงขึ้น ก็เริ่มมีชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาลอพยพหนีตายข้ามพรมแดนเข้ามาในประเทศไทย ทำให้ไทยต้องเผชิญกับวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อเวียดนามซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโซเวียต ส่งกองทัพบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญและขับไล่รัฐบาลเขมรแดงออกไป พร้อมกับจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่สนับสนุนเวียดนามขึ้นมาแทน สถานการณ์นี้ทำให้ไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามใหม่ นั่นคือการมีกองทัพเวียดนามนับแสนนายมาประชิดชายแดน ด้วยนโยบายกันชน และการต่อต้านอิทธิพลของเวียดนาม รัฐบาลไทยในขณะนั้น ร่วมกับจีนและสหรัฐอเมริกา ได้ตัดสินใจดำเนินนโยบายที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือการให้ที่พักพิง และการสนับสนุนกลุ่มเขมรแดงที่ถอยร่นมาอยู่ตามแนวชายแดน เพื่อให้เป็นกองกำลังต่อสู้กับเวียดนามต่อไป ในมุมมองความมั่นคง นี่อาจเป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็น เพื่อป้องกันไม่ให้ไทยกลายเป็นเป้าหมายต่อไป แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็คือการที่เราให้การสนับสนุน กลุ่มที่เพิ่งก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติอย่างโหดร้ายที่สุดกลุ่มหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นี่คือทางสองแพร่งทางศีลธรรม ที่นโยบายต่างประเทศของไทยต้องเผชิญในยุคนั้น
หลังจากสงครามกลางเมืองอันยาวนานในกัมพูชาสิ้นสุดลงในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยข้อตกลงสันติภาพปารีส ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ดีขึ้น นโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าของรัฐบาลไทยในยุคนั้น ได้เปิดประตูให้กับการลงทุนและความร่วมมือทางเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ชายแดนที่เคยเป็นเขตสู้รบและเต็มไปด้วยกับระเบิด ค่อยๆ แปลสภาพเป็นตลาดการค้าชายแดนที่คึกคัก มีการลงทุนของธุรกิจไทยในกัมพูชาในหลายภาคส่วน ตั้งแต่การเกษตร การธนาคาร ไปจนถึงการสื่อสาร ในแง่เศรษฐกิจแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ดูเหมือนว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ประชาชนของทั้งสองฝั่งมีการไปมาหาสู่ ค้าขาย และพึ่งพากันมากขึ้น ดูเผินๆเหมือนว่าบาดแผลในอดีตกำลังจะได้รับการเยียวยาด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน
แต่คุณเชื่อไหมครับว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ของความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ดูสวยงามนั้น บาดแผลทางประวัติศาสตร์ และความรู้สึกหวาดระแวง ยังคงไม่เคยจางหายไปไหน มันแค่ถูกซ่อนไว้ใต้พรม รอวันที่จะมีใครมาสะกิดแผลเก่าให้เปิดขึ้นอีกครั้ง ประเด็นเรื่องประวัติศาสตร์ ปราสาทพระวิหาร และปัญหาเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน ยังคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่พร้อมจะถูกนักการเมืองชาตินิยมของทั้งสองฝ่าย หยิบขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกระดมทางการเมือง เพื่อผลประโยชน์ของตนเองได้เสมอ เหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งมีชนวนเหตุมาจากข่าวลือเรื่องคำพูดของนักแสดงไทย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ระดับประชาชนนั้นเปราะบางเพียงใด และความเกลียดชังที่หยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ สามารถปะทุขึ้นมาได้ง่ายกว่าที่เราคิด มันแสดงให้เห็นว่า แค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อาจไม่เพียงพอที่จะปิดบาดแผลในใจที่สั่งสมมานานหลายร้อยปีได้
ในตอนนี้เราจะย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้ดี ระเบิดเวลาที่ชื่อว่าปราสาทพระวิหาร ได้กลับมาระเบิดอีกครั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชนวนเหตุครั้งใหม่นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อรัฐบาลกัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียวต่อองค์การยูเนสโก ซึ่งรัฐบาลไทยในขณะนั้นได้ให้การสนับสนุน ท่าทีดังกล่าวได้จุดกระแสชาตินิยมอย่างรุนแรงในประเทศไทย มีการประท้วงต่อต้านโดยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งมองว่าการกระทำของรัฐบาลเป็นการยอมรับอธิปไตยของกัมพูชาเหนือพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรโดยรอบปราสาท สถานการณ์ทางการเมืองภายในของไทยที่กำลังร้อนระอุ ได้สาดน้ำมันเข้าสู่กองไฟแห่งความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างรวดเร็ว
สถานการณ์บานปลายอย่างรวดเร็ว ทั้งสองฝ่ายส่งกำลังทหารเข้าไปประชิดกันในพื้นที่พิพาท และในที่สุด สิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้น การปะทะกันด้วยอาวุธหนัก ระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ได้เกิดขึ้นหลายระลอกระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ทั้งทหารและพลเรือนของทั้งสองฝ่าย หมู่บ้านตามแนวชายแดนต้องกลายเป็นสมรภูมิรบ ประชาชนต้องอพยพหนีตาย ภาพของเพื่อนบ้านที่เคยค้าขายกัน กลับต้องมาหันปากกระบอกปืนเข้าหากัน กลายเป็นข่าวไปทั่วโลก มันคือบทพิสูจน์ที่น่าเศร้าว่า มรดกทางประวัติศาสตร์ที่ควรจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คน กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง จนนำไปสู่ความขัดแย้งนองเลือดได้อย่างง่ายดาย เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่า ตราบใดที่ปัญหาพื้นฐานเรื่องเขตแดน และอคติทางประวัติศาสตร์ยังไม่ถูกแก้ไข ความขัดแย้งก็พร้อมจะกลับมาได้เสมอ
เราเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองและแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ผ่านยุคแห่งสงครามและการครอบงำ เข้าสู่ยุคอาณานิคมที่เส้นเขตแดนถูกขีดขึ้นใหม่ จนมาถึงยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความขัดแย้งทางการเมืองที่ปะทุขึ้นเป็นครั้งคราว มาถึงตอนนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ในระดับรัฐบาลและประชาชน ดูเหมือนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ การค้าชายแดนยังคงดำเนินต่อไป แรงงานกัมพูชายังคงเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจของไทย และนักท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศก็เดินทางไปมาหาสู่กัน แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าความระแวงและความทรงจำทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน ยังคงเป็นเส้นแบ่งบางๆที่มองไม่เห็น ปัญหาเขตแดนทั้งทางบกและทางทะเลที่ยังตกลงกันไม่ได้ ยังคงเป็นเสมือนเชื้อไฟที่รอวันประทุ การตีความประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน ยังคงถูกผลิตซ้ำในแบบเรียนและสื่อของแต่ละฝ่าย การจะก้าวข้ามความขัดแย้งในอดีตได้นั้น อาจต้องอาศัยมากกว่าแค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ มันต้องการความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับประวัติศาสตร์บาดแผลร่วมกันอย่างตรงไปตรงมา การพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายโดยไม่ตัดสิน และการสร้างความสัมพันธ์ในระดับประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อให้สายใยแห่งมิตรภาพแข็งแกร่งกว่าวาทกรรมแห่งความเกลียดชัง สุดท้ายแล้ว เราในฐานะคนรุ่นใหม่ อาจต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราจะเลือกจดจำประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างกำแพง หรือจะเรียนรู้จากมันเพื่อสร้างสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนบ้านที่มีชะตากรรมร่วมกันในภูมิภาคนี้ต่อไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่อยู่ในมือของเราทุกคนครับ ทุกเรื่องราวมีความลับที่ไม่เคยถูกบอกเล่า บางครั้งสิ่งที่เรารู้อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง ถ้าคุณอยากค้นหาความจริงอีกครึ่งหนึ่ง กดไลค์กดติดตามกล่องเรื่องเล่า แล้วเราไปเปิดกล่องความลับนี้ด้วยกัน สวัสดีครับ